ผมมาดูน้ำกัน กับชุดสี่แผงนะครับเลือกใช้พัน หนึ่งร้อยวัตต์นะครับวันนี้ ก็โอ้โหพุ่งจัดเลยครับระยะเมตรนะครับเมตร นี่ครับ ตามระดับความลึกของบ่อบาดาลหย่อนลึกลงไปที่ สามสิบสองเมตรนะครับหรือว่าเจ็ดท่อนนะครับ อ๋อยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปด เจ็ดสี่ยี่สิบแปด นะครับผม ให้ดูนะครับให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพบกับผมช่างรุ่งโซลาร์เซลล์อีกหนึ่งคลิปและหนึ่งผลงานนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีกันที่นครสวรรค์นะครับ บ้านหนองม่วง อำเภอไผ่สาลีใช่ไหมครับครับไผ่สาลีนะครับอีกหนึ่งคลิปนะครับผม หมู่แปดนะครับผม ก็เป็นชุดติดตั้งนะครับติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ดูดน้ำบาดาล ดี ซี brushless นะครับ ใช้กับหอแทงน้ำประปาหมู่บ้านนะครับผม นี่ครับความสูง ยี่สิบห้า เมตรโดยเฉลี่ยนะครับ ก็ จะ ใช้เป็นพลังงานทดแทนนะครับเพื่อ ควบคุมการใช้งานที่มัน ประหยัดขึ้นนะครับผมกับการใช้งานของโซลาร์เซลล์เราไม่ทิ้งระบบไฟฟ้านะครับเพราะไฟฟ้า ประปาหมู่บ้านใช้น้ำเยอะนะครับใช้น้ำเยอะก็ต้องใช้ระบบไฟฟ้าเข้าไปด้วยส่วนโซลาร์เซลล์เอามาเพื่อลดรายจ่ายของหมู่บ้านนะครับผม นี่อย่างนี้ครับ ก็จะดันขึ้นไปอย่างนี้นะครับผม ส่วนตัวเดิมเป็นเครื่องปั่นไฟฟ้านะครับอยู่ข้างในนี้นะครับ ก็ใช้ดันจากสระนะครับขึ้นแผงอีกทีนึง ตัวนี้ก็จะเข้าไปเติม นะครับผมลดต้นทุนเราจะดูว่าเฉลี่ย ต่อเดือนนะครับเราจะลดค่าไฟได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผมนี่เป็น จุดประกายแห่งแรกนะครับของหมู่บ้านนะครับผม เพื่อให้พี่น้องได้ทันใช้และประหยัด รับรองว่า เงินค่าประปา เหลือแน่นอนและได้ซ่อมบำรุงอย่าง เต็มประสิทธิภาพนะครับถ้าเรามีเงินเหลือในหมู่บ้านเราจะมีเงินซ่อมแซมบำรุงประปาทั้งหมู่บ้านได้สะดวกสบายนะครับผม แนะนำนะครับ อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีจาก อำเภอไผ่สาลีนะครับเดี๋ยวเราหย่อนบาดาลเทสน้ำดูแล้วจะสัมภาษณ์ท่านผู้ใหญ่ให้ฟังอีกครั้งนะครับผม ผมมาดูน้ำกัน กับชุดสี่แผงนะครับเลือกใช้พัน หนึ่งร้อยวัตต์นะครับวันนี้ ก็โอ้โหพุ่งจัดเลยครับระยะเมตรนะครับเมตร นี่ครับ ตามระดับความลึกของบ่อบาดาลหย่อนลึกลงไปที่ สามสิบสองเมตรนะครับหรือว่าเจ็ดท่อนนะครับ อ๋อยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปด เจ็ดสี่ยี่สิบแปด นะครับผม ให้ดูนะครับให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ ชุดติดตั้งระบบ ดูดน้ำบาดาล ดี ซี brushless นะครับ วันนี้เลือกใช้ ปั๊ม submerse แฮนดูโรนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับแรงครึ่ง ครับผมกับแผง mono half cell สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ หลังใสนะครับตัวนี้ใช้หลังใส กับความลึกของบ่อบาดาลนะครับหย่อนลึกลงไปที่สามสิบสองเมตร โหลดขึ้นมานะครับปากท่อออกสองนิ้วแต่โหลดขึ้นมาให้เป็นนิ้วครึ่งเพื่อให้ balance balance น้ำกับ บ่อบาดาลนะครับผม ก็ดันสูงขึ้นไปนะครับยี่สิบห้าเมตรนี่นะครับ การจัดการบริหารน้ำ เพื่อแหล่งชุมชนนะครับ นวัตกรรมใหม่ของ ผู้ใหญ่บ้านที่จัดสรรให้กับลูกบ้านนะครับผมที่หมู่บ้าน ชื่อหมู่บ้านอะไรครับผม หมู่บ้านหนองม่วงนะครับตำบล ตำบลนาขอมอำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์นะครับผม ครับนี่ครับก็ให้ดูโฉม ของโครงสร้างและ การติดตั้งระบบนะครับ ให้ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์กับท่านผู้ใหญ่ กรรมการหมู่บ้านท่านอบต แล้วก็ คณะกรรมการของหมู่บ้านสารวัตรกำนันนะครับผมเดี๋ยวจะให้ สัมภาษณ์ว่าการ ติดตั้งใช้งานจริงใช้งานได้จริงหรือไม่นะครับผม สวัสดีครับ ครับไหนผู้ใหญ่ อ๋ออ้าวคุยกับจะคุยใครได้ก่อน
คุยกับสารวัตรนั่นแหละ
อ๋อสารวัตรกำนันครับผมครับสวัสดีครับที่นี่ที่ไหนครับผม
ครับ บ้านบ้านหนองม่วงนาขอมไผ่สาลี แล้วใช้โซล่าเซลล์นี่ใช้ได้จริง
ครับ
ทำจริงใช้จริงและขึ้นจริง
โอ้ การันตีจากสารวัตรกำนันนะครับณที่หมู่บ้าน นี่ผู้ช่วยนะครับ นี่ผู้ช่วย
ก็ได้แล้วสารวัตรอบต
นี่คือโฉมหน้าของอบตนะครับ ของอบตตำบลไผ่สาลีเอาเอาตำบลนาขอมนะครับ
นาขอม
ครับผม เป็นไงครับกับการให้บริการของช่างรุ่งครับผม
ใช้งานได้จริง ดีมากครับผม
ครับ
แล้วก็
ประทับใจเนาะ
ครับผม แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ
ดันขึ้นไหม
ขึ้นครับห้าสิบแปดเมตรรวมเบ็ดเสร็จ
ขึ้น ครับผม ก็เพื่อพี่น้องเกษตรกรและชุมชนนะครับเนาะเราก็สรรหาในราคาที่ ยิ้มอ่ะ
ย่อมเยา
ครับผมถือว่าถูกใจเนาะ
ถูกใจถูกใจครับ
ราคานี้ ครับผมก็ฝากแนะนำไป
ครับผม
เราจะไม่พูดราคาลงสื่อนะครับ
เอาแล้ว <laughs> ผมบอกไปเลย
<laughs> เราจะเดี๋ยวเราจะโดน
ก็
ครับผม เราจะให้โทรมาถามดีกว่าครับผมครับ
ถ้าสนใจก็ติดต่อได้
ครับ มาดูงานได้เลยนะครับนี่ฝากแนะนำ
ตัวจริงเสียงจริง
ครับที่บ้าน
หนองม่วง
ครับผม
นาขอม
นาขอมนะครับ
ประปาหมู่บ้าน
เป็นประปาหมู่บ้านนี่วัดเลยครับนี่นี่นะครับ ประปาติดกับวัดเลย ใช้งานจริงนะครับผม ในราคาที่ถ้าบอกไปแล้วอาจตกใจหลายๆ ท่านนะครับ เพราะว่าราคามันก็แข่งกันเนาะให้โทรมาสอบถามเอากับช่างรุ่งโดยตรง แล้วท่านจะประทับใจ ศูนย์ เก้า สาม สาม สี่ สอง หก สาม หก แปด สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เป็นแนวทางอีกหนึ่งคลิปและหนึ่งผลงานที่นาขอมบ้านหนองม่วง สวัสดีครับ